บอสโจกับจีบอเปิดเลยเรื่องลิขสิทธิ์ มันจะปิดกั้นการมองเห็นมันไม่เกี่ยวกับรายได้มันไม่เกี่ยวกับอะไรสักอย่างครับก็คือเปิดไปก็คือ
พ่อ เพื่อนมายืนอย่างอยู่สืบลึกอยู่ทั้งไตอยู่หัน
ช่องที่สามไปเร็วขึ้น เขาไปผิดกฎ YouTube ครับ
ผู้เจ้ามาทุกอย่างก็รอ
ที่ทำผิดกฎ YouTube ครับเราทำตามเงื่อนไขเขาเขาไม่ให้ละเมิดลิขสิทธิ์เขาไม่ละเมิดช่องโจเร็วครับ
โอ้เจ้าเงินมาให้น้อง อีหลา ยิง
ผู้ใดมักให้แบบว่า
อุ้ง เงิน
อันเพลงสาเปิดตัวค่ะหมอลำ
ภาพว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
เพลงช้าเปิดตัวเปิดตัวแล้วก็เอารัตนพรวันแฟนเป็นลำซิ่งใช่ไหม
แล้วก็ไปไทยอยู่ ก็เลย
ลำเรียกแขกลำเรียกแขกเอาเพลงช้าเพลงช้ามา
ก็เห็นไผได้แม่ไฟแง่ตา
มาอาจารย์ อีกสองเพลงนะครับทีมงานข้างล่างนะครับอีกสองเพลงนะครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวนครศรีธรรมราช
โอ้ย
บ๊ายบาย
โคราชโคราชบ้านเอง
ยังมันเป็นภาษาคือพอของเราผู้หญิง นครศรีธรรมราชที่ไปรับมาลูกระเบิดเขาตี
มือว่านเด็กว่าสิมาอำเภอโคราช
โอ้ยเนาะ
มือนี้พ่อมาหอดหมองนี่ล่วงไปหอดนครศรีธรรมราช
อันจะเป็นเบิร์ดทุกคนเลยเด้อกินสมองกันเลยเด้อ กูเห็นแต่ผู้เห็นแล้วนะต่อ
ทีมงานข้างล่างนะครับอีกสองเพลงนะครับน้องอิงจะมีอีกสองเพลง
จังหน่อยพญายุทธไปปัตตานีผมได้บาท
ไปน้ำกันกับลูกกันละ
เอาเล่นมาค่ะ ที่ภาพไปใบนครศรีธรรมราช เดี๋ยวสลังหลักกันนั่นเอง เอาสำหรับบรรดาแฟนๆที่อยู่ภายรอบนอกเด้อเป้าเขามาจะหน่อย
รีบเร่งเร่ไว้กับสู่ภายใน
อีก 2-3 เพลงนี่ตุ้มไข่สิปอยหมอลำบอกมาให้เบิงสตาร์อุ่นเคียง ทีมงานดารานักแสดงศิลปินมีแต่ระดับ5 ดาวพี่น้อง ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาเมื่อนี้
อุ้ยหาดาวก็เห็นแต่ไก่ย่างเท่าละ
อันนี้บอแมนคือเขาเอ่นว่า
ฮะ
คือยังก่อนละเขาเอ่นว่า ระดับพรีเมียมเกรดเอ
ป้าเถอะหลาคือว่าเป็นวะ
นี่มื่อนี้เรามีไลฟ์สดนะครับรับชมพร้อมกันทั่วโลกที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปโปรเก่าแบบเก่า ถ้าเขาไปหาแอดมินแล้วก็ซื้อบัตรเขาสิดึงเขากลุ่มที่สามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับ วันนี้ศิลปินรับเชิญน้องยูกิเพ็ญพกาค่ะ
สิบนิ้วก้มกราบแฟนๆทุกคนจากใจหมอลำคนจน แห่งบัญชีชื่อรัตนา พรกลับมารับใช้ แฟนใจ ได้ อาทรฝากเสียงเพลงลำมาอ้อนวอนแฟนให้ความเมตตา แฟนแฟนว่าช่วยเชียร์ให้ดัง ให้ สมดังใจมุ่งหวัง อยู่บนเส้นทางขายเสียงเลี้ยงกาย ด้วยใจใฝ่ฝัน อยากเป็นหมอลำสมความตั้งใจ ผู้ตั้งนครินทร์ผู้เขียนกลอนให้ สิจำขึ้นใจยังไว้บูชา รัตนาพร วอนแฟนช่วยเชียร์เหมือนเดิม ช่วยส่งช่วยเสริมเติมแรงใจมาลัยไออุ่น
ยูทูบเบอร์ใหม่ครับ
จากบ้านหนองคู
ฝากช่อง
ด้วยใจ
ฝากช่อง พ่อแม่อุ๋งอิ๋ง ลำเพลิน OFFICIAL Channel ครับ
ผู้มีพระคุณ ผู้คอยค้ำจุนให้ไปถึงฝัน ขอเพียงแฟนนั้นอย่าด่วนลืมลา แค่ฮักและยังเมตตา สิขันอาสากล่อมใจบ่ท้อ สิเป็นจังใด สิอยู่หลังไมค์แค่แฟนยังรอ รัตนาพรคงได้ไปต่อ ดังฝันที่รอ ขอเพียงแรงใจ
จ้า ขอบคุณหลายๆ เอาถ่ายแต่รูปที่บ่ให้เงินข่อยตี จากใจของเด็กสาวบ้านป่า
ขอบคุณพี่น้องทางโคราช
ใจสู่ใจ มอบความรู้สึกดีๆ แด่บรรดาแฟนๆ ท่านผู้ชม
รัตนาพร วอนแฟนช่วยเชียร์เหมือนเดิม ช่วยส่งช่วยเสริมเติมแรงใจ มาลัยไออุ่น จากบ้านหนองคู ด้วยใจคนสู้ มีเสียงเป็นทุน หนูสิบ่ลืม ผู้มีพระคุณ ผู้คอยค้ำจุนให้ไปถึงฝัน ขอเพียงแฟนท่านอย่าด่วนลืมลา แค่ฮักและยังเมตตา สิขันอาสากล่อมใจบ่ท้อ สิเป็นจังใด สิอยู่หลังไมค์แค่แฟนยังรอ รัตนาพรคงได้ไปต่อ ดังฝันที่รอ ขอเพียงแรงใจ
รัตนาพร วอนแฟน
กับงานเพลงรัตนาพรวอนแฟนเป็นเพลง ช้า
เพลงใหม่ของเพิ่นตัวนี้
เพลงใหม่ของเพิ่นเพลงใหม่เพลงเก่าเก่าใหม่
ครับ
วันที่ 24 นะครับพี่น้องทางโคราชเด้อซื้อบัตรเข้ามาทางบัตรออนไลน์วันที่ 24 ถึง 29 บัตรแค่
พอเพิ่นมาจอบเบิ่งพี่น้อง
320 บาทเอง
พอมาจอบเบิ่งครับ
320 บาทเอง
แล้วก็ที่พาอีหลา ลองหมอลำหมอลำสิ่งหมอลำพื้น
กี่ผ้าอีน้องผู้หญิงลองหมอลำที่พ่อ
ใช่ จะลำพื้นจะลำพื้นสู่ฟัง
ลำพื้นโอ้
เออ
ลำแป้นเฮียนนี่ตี
โอ้ยเนาะ
เมื่อลำถูเฮียน
เออแกก็พูดไปเรื่อยนะ
อุ้ยกัน
อ่ะ รัตนพรวอนแฟนอาจารย์มา จบผลงานเพลงนี้แล้วที่ปล่อยงูละได้ไหม
ก่อนลำก่อนนี่ อันที่อยู่ทางนอกก็รีบซื้อบัตรจองตั๋วเดินในเข้ามากันเด้อตอนนี้ไม่มีที่ที่ปูสาดแล้วจำอะไรเหรอ
ฝากสำเนียงมาเสียงอ่อน จากหัวใจรัตนาพร หัวลำลอง ว่าวอนต่อ ฝากลูกหลานในเด้อพ่อ ฝากลูกหลานในเด้อแม่ หลานมาน้ำเมื่อนี้แม่นดีหายให้ซอยชี และอย่าให้หนูหน้าตั้งตี ให้เชียร์ซอยดอกคือเขา หวังเป็นดาวในใจแฟน ว่าเดียนะ ให้โชคคำ
วันนี้มีคนทวดมาดูด้วย
และในหัวใจยังตอกย้ำเป็นหมอลำใจมัน
ผู้ใดตอบครับ
ละแม้สิมีอุปสรรค ขอเพียงแต่ บ่ลา ลุโต นาง อย่าทายทอนรัตนาพร โอ้ ยสิพา เจ้า
เอาพี่น้องเข้าสู่ภายในนะครับจบผลงานเพลงนี้นะครับผลงานการแสดงเริ่มแล้ว
อ้าว ถอยถอยสาวตามน้อยมุกจักแหลมท้องการแพทย์ บัดเขาเอามือ โอ้
ยังพอ
บ่ถอย
มือสิบนิ้วรัตนาพรหอดไว้ มีใครมาชมด้วยใจว่างฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมา ขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาพ่อแม่จ๋าอย่าลืมไม่ห่างไกลมาเป็นหมอลำใจ จังได้บอกผู้สอนเมื่อใดมินอาจารย์ตั้งนักเรียนผู้เขียนสอนลำสิ่งทั้งสอนออกดอกแต่งแขนสมมาแม่นได้เรียนอ้อดอกทันศิลป์จังได้ลำหากินส่งเรียนจากมองได้ สีดย่างวายคนคุณคู่ผู้อยู่ซองสีดย่างวายคนคุณคู่ผู้อยู่ซองให้ดำร้องเอาไว้กันเหนือใต้ซอยแย่คือเห็นแจกเปิดทางคนที่มองมองเป็นขุมทรัพย์ดังทองของว่าของคนไทย เป็นอย่างไรหนูอยากตัวถอยอยากออกจากความจนกับคนที่เป็นทางอาชีพหมอลำอยากเป็นบูชา อาชีพหมอลำอยากเป็นบูชาโอ้แค่มันศรัทธาช่วยเป็นแรงใจ เหนื่อยกายแต่ใจสู้เอาความลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนไม่มีทาง ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสมวันอย่ามันหมองฟังลำลองรางวัลใหญ่มาถึงถือว่ารวยมาเจอแฟนอย่ามีหอนะให้มาก่อนให้เงินทองดอกฟางให้มาก่อนให้เงินทองดอกฟางผู้พนักงานให้ได้ทั้งเนื้อใจดอกสุมือรวยสุมือให้มีคนนับถือหลายทั้งแฟนหญิงแฟนชายให้สุขกายสบาย ให้คนนับหน้าถือตาไม่จะผ่านวันพระการจงเจริญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญ ความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคโชคดีหากมีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวโทรมาลำอีกเด้ รัตนาพรบอกของยินดี รัตนาพรบอกของยินดีความรักใจน้องพี่แฟนแฟนสุด ขอฝากไว้ในห้องใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในห้องใจดอกคือเก่ารัตนาพรเจ้าขอกินข้าวดอกความหาเจอลุงป้าเจอภาคใจอย่าลืมลงขอให้หนูยังคงต้องใจแฟนบ่มีสิ้นนะ ขอขอบคุณค่ะ เฮ้ย ขอบพระคุณค่ะ
ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ยกแรก อย่าลืมพี่น้องครับซื้อบัตรเข้ามาเด้อนะครับ วันที่ 24 ถึง
คนหลายครับพี่น้อง
29 นะครับเรามีการไลฟ์สดนะครับ 320 บาทเท่านั้น
มื้อนี้อุ๋งอิ๋งปะทะ
อีหลาศิลัมเพื่อนในฟัง
ยูกิเพชรปากกาครับมื้อนี้
ส่วนวันนี้นะครับมีศิลปินรับเชิญน้องยูกิเป็นประกาศสาวน้อยมหัศจรรย์มื่อนี้ ให้แรงเชียร์แรงใจพี่น้องเข้ามาสู่ภายในได้เลยนะครับ ตอนนี้พี่ยะเปิดไฟ
เอาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
หันหน้าขึ้นไปทางหลังพี่น้องหันหลังขึ้นไป
ขอบคุณสวัสดีครับ